ท่านผู้ชมไปดูอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ร้อนจนหมาเป็นลมผมใช้คำว่าอย่างนั้น
ค่ะ
คุณวัฒนามลิชูท่านโพสต์คลิปเตือนภัยอากาศร้อน เป็นคลิปนี้ ดูสุนัขตัวนี้มันถูกผูกอยู่ในร่มนะมีพัดลมเห็นไหมข้างบน ปรากฏว่ายังไง มันเดินไปอาเจียนก่อน อ้วกกันแหละ นั่น ปังปัง หงายตึงเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชม คุณวัฒนาเนี่ยเปิดพัดลมคลายร้อนให้น้องอยู่นะ
ใช่คุณผู้ชมก็จะเห็นในคลิปอะค่ะแล้วนี่ก็เป็นเหตุการณ์ตอนประมาณ 9 โมงเช้านะคะ
9 โมงกว่า
เจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าแตงกวาค่ะคืออาการเนี่ยมันฮีทสโตรกชัดเลยคือมันจะมึนๆงงๆอาเจียน เนี่ยค่ะแล้วมันก็เดินเซ นี่คืออาการเหมือนคนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็หงายท้องไปเลยค่ะ
จากนั้นเนี่ยช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลสัตว์ ท่านผู้ชมฮะ ส่งโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยมันมีอาการเห็นไหม คือถ้าเปรียบเสมือนมนุษย์ เราก็จะเหมือนกับงงๆอ่ะ
ค่ะ
สติสัมปชัญญะจะมีปัญหา
คลื่นไส้อาเจียน
ข้อมูลที่ว่าเรื่องฮีทสโตรกสำหรับสุนัขน้องไบร์ทบอกสักนิดหนึ่งสิ
ค่ะ
สุนัขเนี่ยเนื่องจากมันมีผิวหนังที่มันมีรูขุมขนแต่ว่ามันมีขนเยอะ
ใช่ขนมันปกคลุมอีกทีก็ทำให้การระบายความร้อนทางผิวหนังของมันเนี่ยจะยากกว่าคน
มันระบายความร้อนด้วยการอ้าปากแล้วหอบ
ใช่ค่ะแลบลิ้น
เอาลิ้นออกมาพับ
ค่ะแต่การที่มันทำแบบนั้นบ่อยๆก็เสี่ยงที่จะทำให้มันเกิดอาการขาดน้ำได้
สูญเสียน้ำ
ก็ต้องเอาน้ำ
คำแนะนำก็คือในอากาศร้อนแบบนี้
ค่ะ
น้ำต้องครบ
ใช่
น้ำต้องตลอดเวลา
ค่ะ
มีสัตว์เลี้ยงต้องมีน้ำไว้ให้ตลอดทั้งหมาทั้งแมวเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ดูต่อเนื่องไปนี่ไม่ได้พูดเล่นนะ อีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อวานนี้ คุณอ๋อดีไซน์หน่วยกู้ชีพสว่างมงคลศรัทธาโพสต์คลิป วินาที CPR ช่วยสุนัขเป็นฮีทสโตรก
นี่ค่ะปั๊มหัวใจสุนัขค่ะ
เอาลิ้นออกมา เอาลิ้นมันออกมาพี่กบ จะกัดไม่กัด เอาลิ้นมันออกมา พี่กบกลัว เพราะว่า ลิ้นมันระเหยแล้วมัน
ชาวบ้านกับแม่ค้าก็มาช่วยกันนะคะก็คือเอาน้ำราดตัวมันคือทำให้ตัวมันเย็นให้เร็วที่สุดอะค่ะแล้วก็ปั๊มหัวใจ เจ้าหน้าที่กู้ชีพบอกว่ามันเป็นฮีทสโตรกค่ะ ก็พยายามจะหยอดน้ำใส่ปากของมันด้วยให้มันได้สติ สุดท้าย CPR ปั๊มหัวใจมันก็เริ่มกลับมาหายใจมีชีพจรและตาก็เริ่มขยิบขยิบนะคะ แล้วที่สุดมันก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ
ครับ
จะพ้นไหมเนี่ยใจเย็นใจเย็น
เป็นหมาไม่มีเจ้าของอะนะคะ
นี่ มันฟื้นใช่ไหมน้องไบรท์
ฟื้นค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห อ้าวท่านผู้ชม เห็นอย่างนี้แล้ว เราร้อนหมาเรามันก็ร้อน
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบรท์ เป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละ